สวัสดีพี่น้องคนไทยทั่วโลกค่ะ ขัดใจเจเจไม่ปลื้ม วันนี้เรายังอยู่กันที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ วันนี้พามาเที่ยวโรงไฟฟ้าลำตะคองชลภาวัฒนา เป็นโรงไฟฟ้าใต้ดินแห่งแรกและแห่งเดียวในประเทศไทย ความพิเศษของโรงไฟฟ้าแห่งนี้ก็คือการเป็นโรงไฟฟ้าพลังน้ำสูบกลับใต้ดิน ซึ่งตั้งอยู่ลึกลงไปใต้พื้นดินถึง 350 เมตร โดยอยู่ใต้ถนนมิตรภาพนั่นเองค่ะ โรงไฟฟ้าแห่งนี้ได้ใช้ประโยชน์จากน้ำในอ่างเก็บน้ำจากเขื่อนลำตะคอง มาผลิตกระแสไฟฟ้า โดยสูบน้ำจากอ่างเก็บน้ำเขื่อนลำตะคองไว้ที่อ่างพักน้ำบนเขายายเที่ยง ในช่วงเวลาที่มีความต้องการใช้ไฟฟ้าน้อย หรือช่วงกลางคืน และเมื่อมีความต้องการใช้ไฟฟ้าสูงในช่วงกลางวันถึงค่ำ จะปล่อยน้ำเพื่อผลิตไฟฟ้า และถูกปล่อยลงอ่างเก็บน้ำลงเขื่อนลำตะคองเหมือนเดิม โดยน้ำที่ผ่านการผลิตไฟฟ้าไม่มีการปนเปื้อนแต่อย่างใดเลยค่ะ ปัจจุบันโรงไฟฟ้าลำตะคองชลภาวัฒนา มีขนาดกำลังผลิต 1,000 เมกะวัตต์ ดังนั้นโรงไฟฟ้าแห่งนี้จึงเป็นโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยก็ว่าได้เลยนะคะ โรงไฟฟ้าลำตะคองชลภาวัฒนา โรงไฟฟ้าพลังน้ำแบบสูบกลับใต้ดิน แห่งแรกและแห่งเดียวของประเทศไทย ทำหน้าที่เป็นแหล่งพลังงานขนาดใหญ่ให้กับภาคอีสาน และเป็นแบตเตอรี่พลังงานสะอาดที่ใหญ่ที่สุดใน ASEAN ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยในการผลิตไฟฟ้า ท่ามกลางธรรมชาติที่สวยงาม และแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย จึงกลายเป็นโรงไฟฟ้าท่องเที่ยวเพื่อการเรียนรู้ ที่ยังได้รับการรับรองมาตรฐานความปลอดภัยด้านสุขอนามัย หรือ SHA จากททท.เมื่อไม่นานมานี้อีกด้วย โดยนักท่องเที่ยวจะได้สัมผัสประสบการณ์ใหม่ อันซีนไปกับโรงไฟฟ้าใต้พิภพแบบสูบกลับแห่งเดียวของไทย ดำดิ่งผ่านอุโมงค์ใต้ดินลึกถึง 350 เมตร ด้วยรถ EV Bus พลังงานสะอาดเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม สู่เมืองใต้พิภพนครบาดาล เยี่ยมชมแหล่งเรียนรู้ใต้พิภพ แหล่งกำเนิดพลังงานไฟฟ้าขนาดใหญ่ที่นำน้ำมาเป็นพลังขับเคลื่อน เครื่องกำเนิดไฟฟ้าถึง 1,000 เมกะวัตต์ รวมถึงด้านบนของโรงไฟฟ้า มีร้านอาหาร และร้านกาแฟคุณสายชนที่สนับสนุนผลิตภัณฑ์ชุมชน รวมทั้งสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายคอยต้อนรับนักท่องเที่ยว ขึ้นจากใต้พิภพ เหินทะยานสู่เมืองลอยฟ้าเยี่ยมชมแหล่งเรียนรู้ด้านพลังงานลม บริเวณอ่างพักน้ำตอนบนของโรงไฟฟ้าลำตะคองชลภาวัฒนา ซึ่งเป็นจุดอันซีนอีกหนึ่งแห่งที่ไม่ควรพลาด นักท่องเที่ยวจะได้สัมผัสความตระการตาของทุ่งกังหันลมของกฟผ.จำนวน 12 ต้น ในวิวพาโนรามา 360 องศา หรือจะเช่าจักรยานปั่นสำรวจความสวยงาม พร้อมรับอากาศบริสุทธิ์ท่ามกลางทุ่งกังหันลม ระหว่างทางยังสามารถแวะชมวิวหลักล้านณจุด GO View Point ของโคราช GO Park ซึ่งเป็นสถานที่จัดแข่งขันโคราชฮาฟมาราธอนลอยฟ้า ที่ได้รับการบรรจุอยู่ในปฏิทินการท่องเที่ยวของททท.นอกจากนี้บริเวณอ่างพักน้ำตอนบน ยังมีร้านค้าชุมชนภายใต้โครงการที่กฟผ.ส่งเสริมอาชีพเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต รอบโรงไฟฟ้าให้นักท่องเที่ยวได้อุดหนุนด้วยค่ะ ลำตะคองนอกจากจะมีอากาศที่ดีและวิวทิวทัศน์ที่สวยงามแล้ว กฟผ.ยังร่วมกับชุมชนผายายเที่ยง จัดกิจกรรมนำเที่ยวชมวิวอุทยานธรณีโคราช โคราชจีโอพาร์ค แหล่งเรียนรู้ด้านธรณีวิทยาที่มีการเชื่อมโยงมรดกทางนิเวศวิทยา มรดกทางวัฒนธรรม และโบราณคดีเข้าด้วยกัน และจะพานักท่องเที่ยวไปพบกับความมหัศจรรย์ชมวิวเขาเควสตาและผายายเที่ยง รวมถึงกิจกรรมปลูกป่าลอยฟ้า และปลูกป่าลงดินบนหลังคาโคราช พร้อมส่องพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าริมอ่างเก็บน้ำลำตะคอง มาเที่ยวลำตะคองทั้งทีนอกจากการเรียนรู้ด้านพลังงานจากประสบการณ์จริง ณ โรงไฟฟ้าลำตะคองชลภาวัฒนาแล้ว นักท่องเที่ยวยังสามารถท่องเที่ยวไปพร้อมกับการเรียนรู้ด้านพลังงาน ที่ศูนย์การเรียนรู้กฟผ.ลำตะคอง แหล่งเรียนรู้ด้านพลังงานหมุนเวียน สุดทันสมัยแห่งใหม่ของภาคอีสาน ซึ่งตั้งอยู่บนเขายายเที่ยง ที่รวบรวมเรื่องราวการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนทั้งโรงไฟฟ้าพลังน้ำแบบสูบกลับ การผลิตไฟฟ้าจากกังหันลม รวมถึงการนำนวัตกรรมที่ทันสมัยด้วยระบบวินไฮโดรเจนไฮบริด เทคโนโลยีกักเก็บพลังงานจากกังหันลมในรูปของก๊าซไฮโดรเจน มาใช้ในการผลิตพลังงานไฟฟ้า เพื่อใช้ในอาคารศูนย์การเรียนรู้ โดยประเทศไทยถือเป็นประเทศแรกในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่นำเอานวัตกรรมดังกล่าวมาใช้ นอกจากนี้ ศูนย์การเรียนรู้กฟผ.ลำตะคอง ยังเป็นศูนย์การเรียนรู้แห่งนวัตกรรม ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และสร้างประโยชน์ต่อชุมชน มีการพัฒนาโซนการเรียนรู้ด้านพลังงานทั้ง 7 โซน ให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน โดยมีการร่วมมือกับเครือข่ายและชุมชนโดยรอบพื้นที่ศูนย์การเรียนรู้ จัดกิจกรรมพิเศษเสริมความรู้ เช่น กิจกรรมเสริมความรู้ด้านวิทยาศาสตร์และพลังงานไฟฟ้า สร้างจิตสำนึกอนุรักษ์พลังงาน กิจกรรมม่วนซื่นลำตะคอง จำลองวิถีชุมชนพื้นที่ลำตะคอง ซึ่งมีภูมิปัญญาท้องถิ่นอันเป็นเอกลักษณ์ มั่งคั่งด้วยทรัพยากรธรรมชาติเป็นต้น พร้อมจัดสิ่งอำนวยความสะดวกเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมชมให้เพลิดเพลินไปกับการเรียนรู้ด้านพลังงานที่ไม่มีวันสิ้นสุดแบบวิถีใหม่ New Normal แถมการันตีด้วยมาตรฐาน SHA จากททท. 2 รางวัล กินรีสะท้อนให้เห็นถึงความสำเร็จของการร่วมมือกันระหว่างกฟผ.กับชุมชนในการยกระดับคุณภาพการท่องเที่ยวของโรงไฟฟ้าท่องเที่ยวของกฟผ.ให้เป็นไปตามมาตรฐานสากล โดยพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวรอบโรงไฟฟ้าให้มีกิจกรรมที่หลากหลาย พร้อมสอดแทรกอัตลักษณ์ของลำตะคองในทุกกิจกรรมได้อย่างลงตัวและน่าสนใจ ตลอดจนส่งเสริมและพัฒนาจุดท่องเที่ยวให้เป็นแหล่งเรียนรู้ในด้านพลังงานสะอาด ทำให้เกิดการสร้างรายได้แก่ชุมชน ยกระดับคุณภาพชีวิต ส่งเสริมเศรษฐกิจชุมชนท้องถิ่น สร้างงาน สร้างอาชีพ เกิดเป็นการพัฒนาพลังงานและความสุขของชุมชนอย่างยั่งยืน ประเทศไทยเรานี่สุดยอดจริงๆค่ะ นอกจากเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมของจังหวัดนครราชสีมาแล้ว แถมคว้ารางวัลมาอีก 2 รางวัลก็คือ รางวัลยอดเยี่ยม Thailand Tourism Gold Award และศูนย์การเรียนรู้กฟผ.ลำตะคองได้รับรางวัลดีเด่น Thailand Tourism Award ในประเภทแหล่งท่องเที่ยวสาขาแหล่งท่องเที่ยวเพื่อการเรียนรู้ ทั้งหมดนี้ก็คือโรงไฟฟ้าลำตะคองชลภาวัฒนา จากแหล่งผลิตไฟฟ้าสู่การเป็นแหล่งท่องเที่ยวและเรียนรู้ ขัดใจเจเจไม่ปลื้มก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและติดตามค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย